สวัสดีค่ะ KUBO เองนะคะ มาพบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ กับช่อง KUBO นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เอาวันนี้เราจะมาทำคุกกี้เนยสดกันนะคะ เดี๋ยวเราเตรียมร่อนแป้งก่อนนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ สองร้อยกรัม ผงฟูนะคะ ครึ่งช้อนชา ร่อนรวมกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ พักไว้ หลังจากที่เราร่อนแป้งและผงฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่เนยสดชนิดเค็มนะคะ วันนี้ใช้เนยสด หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ตีความเร็วปานกลางนะคะ ให้เนยอ่อนตัวลง พอเนยอ่อนตัวแล้วนะคะ เราใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ น้ำตาลไอซิ่ง เจ็ดสิบห้ากรัม ร่อนก่อนใช้นะคะ ตีความเร็วต่ำก่อนนะคะ กันฟุ้งกระจาย พอเริ่มเข้ากันให้เราเปลี่ยนเป็นเบอร์สองหรือเบอร์สามนะคะ หรือความเร็วปานกลางนะคะ ตีจนเข้ากัน ตีจนเนยเริ่มฟูเล็กน้อยนะคะ อย่าตีจนเนยฟูมากนะคะ ไม่งั้นเวลาเรา เอ่อ บีบลงถาดแล้วเนี่ย คุกกี้เราจะเหลวแล้วก็ไม่เป็นทรงนะคะ คุกกี้เราก็จะได้ลายออกมาไม่สวย ชิ้นก็จะแบนๆนะคะ ถ้าเราตีเนยจนฟูมากเกินไปหรือนานเกินไปนะคะ ใส่ไข่ เบอร์สองหนึ่งฟองนะคะ ตีความเร็วปานกลาง เมื่อตีจนเนยกับไข่นะคะ เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ให้ลดความเร็วมาที่ความเร็วต่ำนะคะ หรือเบอร์หนึ่งนะคะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ จะใช้วานิลาน้ำหรือผงก็ได้นะคะ ประมาณ หนึ่งช้อนชานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ความเร็วยังอยู่ที่ความเร็วต่ำอยู่นะคะ ตามด้วยส่วนผสมแป้งกับผงฟูที่เราร่อนรวมกันไว้นะคะ ส่วนผสมมีแค่นี้เองค่ะง่ายๆ พอเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่นะคะส่วนผสมที่ได้ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถุงบีบกันค่ะ ใส่ถุงบีบแล้วนะคะ วันนี้ เอ่อ เราจะใช้ ถุงบีบเบอร์ สอง เอ็ม นะคะ เป็นหัวบีบดาวนะคะ หัวบีบรูปดาว ถ้าใครไม่มีก็ใช้เบอร์ แปดห้าสาม ก็ได้นะคะ เนื้อคุกกี้จะค่อนข้างหนืดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเรา เอ่อ ตอนส่วนผสมแป้งเทลงไปนะคะ พยายามอย่าตีนานนะคะ ให้ตีแค่พอเข้ากันแค่นั้นนะคะ ล็อกเอาไว้นะคะ เผื่อเวลาเราบีบแล้วจะได้ไม่ เนื้อขนมจะได้ไม่ปลิ้นขึ้นด้านบนนะคะ เว้นช่องไฟให้เขาด้วยนะคะ เนื้อขนม เอ่อ จะได้ ไฟค่ะ ไฟจะได้ขึ้นเท่าๆกันนะคะ เพราะถ้าเราบีบกันติดเกินไปเนี่ย เอ่อ ความร้อนจะขึ้นไม่ทั่วถึงนะคะ แล้วก็ เนื้อคุกกี้มีส่วนผสมของผงฟู เขาก็จะฟูกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ จะฟูกว่านี้ไม่มาก บีบเสร็จแล้วนะคะ เราจะตกแต่งด้วย เอ่อ เม็ดน้ำตาลสีๆด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารับประทานขึ้นนะคะ หรือจะเป็นช็อกโกแลตไลท์นะคะ เอามาโรยด้านหน้า หรือจะเป็น เอ่อ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้ ตามชอบนะคะ อบไฟประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ องศาเซลเซียสนะคะ จนกว่าจะสุกเหลืองนะคะ เปิดไฟทั้งบนและล่างนะคะ สุกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ สังเกตว่าพอสุกแล้วเนี่ย ตรงขอบด้านข้างเขาจะเหลืองๆนะคะ ตรงนี้นะ เห็นไหมเหลืองๆนะคะ ตรงก้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ วิธีการทดสอบว่า ตรงก้นคุกกี้สุกหรือยังนะคะ ให้เอาเล็บจิกลงไปนะคะ ที่ด้านด้าน ด้านก้นเขานะคะ ตรงกลาง ถ้ายังนิ่มๆอยู่แสดงว่าเขายังไม่สุกนะคะ ให้อบไฟล่างนะคะ เฉพาะไฟล่างต่ออีกห้านาทีนะคะ วันนี้นะคะใช้เวลาในการอบนะคะ ไฟบนและล่าง สิบห้านาทีนะคะ และต่อด้วยไฟล่างนะคะ อีกห้านาทีนะคะ วันนี้ KUBO ใช้เม็ดมุกนะคะ เป็นน้ำตาลสีที่เป็นเม็ดมุก พอเวลาอบแล้วเขาละลาย นะคะ ก็เลยไม่เป็นเม็ดนะ ถ้าใช้เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่าเป็น น้ำตาลสีที่เป็นเม็ดเล็กๆอะค่ะ ที่เขาไม่เงาอะนะ อันนั้นนะเขาจะไม่ละลายนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เก็บใส่โหลนะคะ ขณะที่ยังอุ่นอยู่นิดๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ